หลงคือยายว่าล่ะ
นับหลงเลยเหรอครับ
ถืกจนนับหลงของเราออกสามโตเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้คือเจ๊ยานะครับผมลูกสาวแม่ปันนะครับ
แม่นจ้า
ลูกสาวแม่ปันที่สมัยก่อนหรือว่าแต่ก่อนนี่ก็คือว่าสูตรหรืออะไรเนี่ยแม่นมากเลยใช่ไหมครับ หรือว่ายังไงครับพี่ครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมที่มาที่ไป
แม่น แม่น อันสูตรเราบอกถึงตอนนั้นสูตรสูตรก็สิบ่ทันได้ปานใดแต่สิเป็นเลขของพระอาจารย์
ครับ ครับผมเป็น
พระอาจารย์ที่เพิ่นบอกใบ้เพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวดอก
เออเป็นเป็นเป็นปริศนา
แม่นเป็นปริศนา
ครับผม
คือเพิ่นมาอยู่ใหม่
ครับ
มาอยู่ใหม่แล้วเพิ่นอยากสร้างวัด
อืม
ก็เลยซอยเพิ่นสร้างหม้องหั้นมันเป็นปราสาทเก่า
ครับ
เพิ่นมาก็เลยเพิ่นไปกางกลดอยู่พู้นทุ่งนาพู้นน่ะ
พระธุดงค์เหรอครับ
กาง แม่นเพิ่นธุดงค์มาไปกางกลดอยู่เทิงอั่นอยู่ทุ่งนา
ครับ
เขาเจ้าไปเลี้ยงควายล่ะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยมนต์มา
ครับ
มนต์มาให้มาอยู่ปราสาท
อ
มนต์มามาอืยู่ปราสาทก็เลยมนต์ให้เลาอยู่ก็เลยพากันสร้างวัด
ม ครับ
พากันไปปาดไปกวาดทางย่างทางย่างมันบ่มีหม้องอยู่เลยเดะมันเป็นปราสาทเนาะ
อืม
จักว่าเคลียร์ไม้เคลียร์หยังเฮ็ดทางพอสบนี่ล่ะพากันไปกวาด
ครับ
กวาดยามมื้อแลงก็ออกไปสวดมนต์นำเลา
อืม
ค่ำบัดใดก็พากันไปออกไปสวดมนต์นำเลา
ครับ
คือยายเลาเว้าหั้นล่ะ
ครับผม
เลาบอกใบ้แต่เลาบ่ได้บอกเป็นโตดอกเลาก็สิบอกใบ้อันนั้นอันนี้ถามอันนั้นอันนี้เลาก็สิบอกมาจั่งซี้นะ
เออ
บอกมาแล้วบัดนี้ไปตีใส่เลขมันก็บ่ถูกเลขบาดนี้
โอ้
แล้วก็พากันถูกเลข
เข้าตลอดเลยเหรอครับพี่
แม่นตอนเราสร้างใหม่ใหม่น่ะเข้าตลอดอีหลี
โอ้
แต่เดี๋ยวนี้ก็เข้าเดะ
อืม
งวดที่ไปแม่เราไปผาป่าแม่นบ่ผาป่าอั่นที่ซื้อที่ดินน่ะ
อืม ครับ
แต่เป็นพระอาจารย์องค์ใหม่แล้ว
ครับ
ซื้อที่ดินน่ะรู้บ่ดีดด้องไปหาป้าหนอม
อืม
ป้าหนอมเห็นอยู่ใน Messenger
ครับ
ว่าน้องส่งเลขมาบอก
เออ อา
สามโตเลยเดะ
โอ
งวดนั้นอิหยังวะ
้
เพิ่นเพิ่นซื้อบ่ล่ะบัดนี้ป้าน้อมซื้อบ่
บ่ บ่ซื้อจักคน
อือ
ครับ
ดวงสิบ่ถูก
แม่นออกอั่นหางผ้าป่าเพิ่นน่ะแหมยอดเงินน่ะแหม
อา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เจ๊ยายังไปวัดนั่นอยู่ไหมครั่บ
แม นไปคือเก่า
ท่านก็จะให้ปริศนาเจ๊ยามา
แม่น
โอ้ดีเลยครับผมเอามาแบ่งปัน
แม่น
เอฟ ซี ได้ไหมเจ๊ยา
แม่น เดี๋ยวสิเอามาฝาก เอฟ ซี เด้อพี่น้อง
นั่นแหละครับให้พิมพ์รอไว้เลย
แม่นจ้า
เออ
คันได้ไปนี่เข้าตลอดเลยของเรา
พิมพ์ ครับอืม
แม่นมันเป็นปราสาทเนาะ
อืม
ก็โอ้คือขออนุญาตถามเนาะคือบางที เอฟ ซี เพิ่งเข้ามาใหม่ก็มีนะฮะเข้ามาใหม่ก็มีก็อยากจะถามประวัติความเป็นไปเป็นมาเพื่อความน่าเชื่อถือเนาะเจยาเนาะ
จ้า
เขาเข้ามาเนี่ยหลายงวดไหมครับกี่งวดแล้วครับผม
โอ้หลายงวดเด้อ
นับลงเลยล่ะ
เลาน่ะแต่ว่า อั่นก็บ่ค่อยสนใจนำเลา
อ่า
บ่ค่อยสนใจเรื่องเลขนำเลาพอปานใดจั่งซี้นะ
ครับ
แต่เลาน่ะถูกดีเลาหั้นถูกเลขดีอีหลี
เป็นเป็นพระที่อยู่กลางป่าช้าเหรอครับ
แม่นเพิ่นธุดงค์มาเรื่อยเรื่อยเลยแล้วก็มาอยู่ทุ่งนา
ครับ
มันเป็นสายหลวงปู่ซ่า
อ
เออเพิ่นสายหลวงปู่แต่เพิ่นสิบ่บอกตัวเลขเด้อเพิ่นสิบ่บอก
ื ม
เพิ่นยังมาบอก
ตัวเลข
อ่า
ตัวเลข
เพิ่นบ่บอก
เพื่อนเพื่อนจะบอกแบบเกี่ยวกับ
เป็นปริศนาเอา
ปริศนาแล้วเรามาแปลเอา
แม่นเป็นปริศนา
แม่ออกแม่ขาวนี่ถูกกันทั้งวัดเลยไหมครับ
แม่น
เธอตลอดไม่ออก
ถูกเขาเจ้าก็ได้ทำบุญได้เฮ็ดได้สร้างเท่าทุกมื้อนี้ล่ะ
โอ้
อืมได้เฮ็ดได้สร้าง
ครับ
ได้สร้างวัดสร้างศาลาสร้างอะไรครบเบิด
สมมุติว่าเอฟ ซีอยากจะได้ แนวทางนะครับอยากได้แนวทางก็โทรหาพี่ยาดู
อ่าก็โทรหาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
โทรโทรได้ไหมครับพี่ยาครับ
โทรได้จ้า
อืมทักทักหาได้นะครับ
ทักหาได้จ้ะ
อ่ะเบอร์เบอร์อะไรบอก เอฟ ซี ได้ไหมครับ
ไอ้ศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
หนึ่งสองเก้า
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าห้าทักหาได้เด้อจ้า
เอาขออีกรอบครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสองเก้าเก้าเจ็ดเก้าห้า
คือเป็นเลขของพระธุดงค์
พระธุดงค์
เดี๋ยวนี้ท่านสร้างวัดใหญ่หรือยังครับตอนนี้
แม่นเป็นสร้างวัดใหญ่แล้วแต่ยังเพิ่นขึ้นทะเบียนได้ไปเนาะคือเป็นอันสำนักสงฆ์อยู่บ่นี่
อืม
สำนักสงฆ์ก็ว่า
นำนัก
เออ
แรงสูงว่าสูงอยู่
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็พยายามเฮ็ดให้เป็นวัด
ครับเดี๋ยวเจ๊ยาก็จะไปขอปริศนาท่านมามาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะ
แม่นเดี๋ยวสิเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี เด้อจ้า
ครับแต่วันนี้ไม่ให้เสียเที่ยว
แม่นจ้ะ
เจ๊ยามีสูตรของเจ๊ยาอยู่
แม่นสูตรสูตรลับเลยพี่น้องเข้าดีอีหลี
นั่น งวดที่แล้วเข้าตัวไหนขอขอชมหน่อยครับผมขอชมหน่อย
งวดที่แล้วเนาะพี่น้องอืม
โอ้ทั้งบนทั้งล่างเลยเจ๊ยา
แม่นอันนี้คืองวดว่างหันเนาะพี่น้องจ้า
อืม
งวดว่างหัน
ในค ในนะครับยกยกให้ดูอีกนิดนึงนะครับเจ๊ยาโอ
อันนี้คืองวดว่างหันเนาะพี่น้อง
้ เต็มเต็มเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างนะแต่แต่ว่าศูนย์เก้านี้ต้องตัดเอาเนาะ
เต็มเต็มเทิงบนเทิงล่าง จ้า
สูตรนี้ได้มายังไงครับผมสูตรนี้
อันขออุบไว้ได้บ่
อ๋อได้ได้ได้ครับผม
เพราะว่ามันเป็นสูตรลับแหม
สูตรลับใช่ไหม
สูตรลับมีที่มาพร้อมพี่น้อง
มีที่มาอีกโอ้
มีที่มาอีกพี่น้องจ้าก็เลยบอกบ่ได้ให้มาติดตามเอา
ครับผมเอาขอเนี่ยครับก็คือว่าที่
มาติดตามเอา
สูตรลับมีที่มา
แม่น
ก็คือว่าเขาให้เรามาอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
แม่นจ้า
แล้วเราก็มาคำนวณเอา
แม่นมาคำนวณเอา
กี่งวดแล้วเจยาครับกี่งวดแล้วครับ
ถ้าได้เลขวิ่งแม่นๆคือเข้าทุกงวดเลย
โอ้คือหนึ่งเราต้องได้เลขวิ่งมาก่อนเรามาประกบคู่กับของเรา
แม่นแม่น แม่นต้องต้องเลขวิ่งแม่นๆเลย
เลขวิ่งแม่นๆส่วนของเจยาเนี่ยชุดนี้มันจะเป็นบนหรือล่างครับผม
อืม อันนี้มันมาได้เทิงบนเทิงล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
มาได้
แม่นได้แม่นมาได้เทิงบนเทิงล่างเพราะว่า
เดินดีอยู่ใช่ไหมครับ
เดินดีกำลังแล่นดีเลยเดี๋ยวตอนนี้
โอ้ไม่ไม่เดินแล้วใช่ไหมแลนเอา
แม่นกำลังแล่นดีพี่น้องกำลังแล่นดี
<laughs> กี่งวดติดแล้วครับนี่
โอ้ย หลายหลายแล้ว
หลายแล้วจนนับลงแล้ว
อืม แม่น
เดี๋ยว
ติดตามเรื่อยๆเลยพี่น้อง เพราะว่าสูตรนี้เข้าดีอีหลี
เออ ปกตินะ เจยาเนี่ยจะขายของอยู่ตลาด
แม่น
จะไม่ค่อยบอกใครนะครับจะอักเอาคนเดียว
แม่น แม่นพี่น้อง
ใช่ไหมเจ๊ทำทำเอาชงเองกินเองเลย
แม่น แม่นสิบ่บอกผู้ใด
โอ้ อันนี้เปลี่ยนใจแล้วอยากแบ่งปัน เอฟ ซี ใช่ไหม
แม่น เราเราผู้ใดก็คือสามารถทักมาได้ว่าโอ้ยข่อยมีเลขวิ่งแม่นๆละ
เออ ทักหาเจยาได้เลย
ทักหาได้ ถ้าสมมุติว่า
นั่น
เอฟ ซี มีเลขวิ่งแม่นๆตัวหนึ่งหรือสองตัวนี่ทักมาได้เด้อเด้อ
ครับ
ว่าสิประกบตัวใดพี่น้องทักมาได้เลยเด้อจ้า
โอ้ เจยาก็มีสูตรของเจยาอยู่นะครับผม
แม่นจ้า
ก็ลองลองทักหาเจยาดูนะครับ
จ้า
ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะเจยาเนาะ
เป็นเพียงแนวทางเนาะจ้าเนาะ
อืมก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แม่นจ้า
แนวทางมันมันก็มีหลุดกันบ้างเนาะพี่ยาเนาะจะให้เข้าทุกงวดทุกงวดโอ้มันก็รวยแล้วเนาะ
แม่น แม่น แม่นจ้า
อืมเอาขอดูขอดูหน่อยครับ
แต่ว่าก็พยายามติดตามเนาะจ้าเนาะ
อืม ขอดูหน่อยครับเจยาครับ
อันนี้คืองวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง
งวดงวดนี้ใช่ไหมครับ
แนวทางจ้าแนวทาง
หนึ่งหนึ่งอะไรครับนี่
หนึ่ง
หนึ่งพอคอ
โอ้ยเขียนผิดพี่น้อง
เอาแก้แก้แก้หน่อยโอ้ย
เอาเอามาเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้ย นี่แหละอันมิยอเนาะ
มียอครับมียอ
มิยอมิยอพี่น้องจ้าเขียนผิดไป
เอา เขียนผิดหนึ่งมิยอนะครับผมหนึ่ง
หนึ่งมิยอเด้อพี่น้องหนึ่งมิยอ
หนึ่งมิยอนี่นะครับ เด่นตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับผมมีชอบเป็นพิเศษไหมเจ๊
อันมากพิเศษก็คือเก้า
เก้าเก้าอะไรครับ
นี่ละมีเก้าอัน
หมดนี่นะ
นี่ละเมดนี่ละ
อืม
เก้าล่องแปดเด้อพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่แน่เด้
ครับ
มันอาจสิกอดข้อกันมากก็ได้
เป็นเก้าแปดแปดเก้าใช่ไหมครับ
แม่น
นั่นแหละครับ
อ่ามันอาจสิกอดข้อกันมากก็ได้เด้อพี่น้องจ้า
ครับหยุดจึ๊กอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เออ
เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เอฟซี ถอยถอยถอยไปอีกนิดนึงได้ไหมครับเจ๊โอเค
เป็นเพียงแนวทาง
ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ
ครับ แต่ที่สำคัญนะเจยาตามให้หน่อยนะครับสำหรับแนวทางพระธุดงค์นะครับ
จ้ะ จ้ะ
ท่านถ้ายังไม่ปล่อยใช่ไหม
เรายังบ่ปล่อย
ครับ
ยังไม่ปล่อย
อ๋อ
รอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
รอไว้พิมพ์รอไว้หรือว่า
อ่า
ทักหาเจยาก็ได้นะครับสำหรับเอฟ
ทักหาก็ได้
ซี ที่อยู่ทางไกลเนาะ
จ้ะ
บางทีทางช่องก็มาไม่ทันนะ
จ้ะแม่น
ก็ลองทักหาเจยาดูขอก่อนขอไปเลยนะฮะเผื่อเจยาใจดีบอกก่อนทำไงใช่ไหม
แม่นจ้ะแม่น
จะได้ไปหยิบลอตเตอรี่ทัน
แม่นแม่น
เอาขอบคุณเจยาครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะ จ้ะ
ครับขอบคุณครับ